นให้เธอ แล้วทุกสิ่ง แม้ตัวเขียวสดเพลิดพริ้ง
แปดสิบ แปดสิบแปดสิบแปดสิบเอ้ยหนึ่งร้อย ตัวนี้เขียวเขียวร้อยเดียว นักลอยซื้อให้หน่อย
ตัวนี้ก็เขียว
แต่น้อยหน่อย เท่าไหร่คะ
และขอตัวคนในน้อย
ตัวเล็ก
ตัวนี้
ไซส์ S ไซส์ S ไซส์ S เป็น mini dress
ใครจะ เอาเอฟมาลา